ครับผมสวัสดีครับมาพบกับ Resident Evil 2 Remake นะครับ มาเจอกันกับ part ที่ 6 แล้วนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ mod ดีจากทาง Noob-Translator แล้วก็ให้เสียงพากย์ไทยโดยธานุดันนะครับ โอเค เราไปลุยกันต่อเลยครับ Let's go ไปลุยกันต่อ เฮ้ย เราต้องเอาอันนี้ไปใส่นี่วะ เดี๋ยวเราเคลียร์ทางก่อนยังวะ
ฮัลโหล
ดีใจที่ได้คุยกันอีกครั้งนะแคลร์ เรายังไม่เสร็จธุระกันนะ
มันอยู่ที่ไหน
อยู่ใกล้ๆนี่นะแกหาไม่ยากหรอก
เชอรี่สบายดีไหม
แค่ตอนนี้
สาบานเลยนะไอ้สารเลวถ้าแกทำร้ายเธอ
นังเด็กโง่ ถ้าแกไม่ได้ทำของนั่นตกไว้ฉันก็จะปล่อยแกไปแล้ว ไม่ต้องกังวลนะเชอรี่ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะจบลงแล้ว
มันต้องมีทางออกไปจากที่นี่สิ
ทางไหนล่ะ โอ้โห รับสมองบนรางวัลยาอีกอะ เจ็ดแค่ โอเค
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เข้าไม่ได้
นั่นเป็นทางออกแน่เลย บ้าจริง มันต้องใช้กุญแจ
อย่าตะโกนเสียงดังติเชอรี่แล้วมันได้ยิน
โอ้ไม่ นั่นเขา
ไม่
จะไปไหนงั้นเหรอเชอรี่ ฉันบอกแล้วไงว่าให้อยู่นิ่งๆ หนูต้องรู้จักฟังฉันบ้าง
อย่ามายุ่งกับหนูนะได้โปรด
ได้เวลาสอนมารยาทกันแล้ว เด็กเวร แกจะต้องชดใช้ เฮ้ยเด็กเวร แกหนีไม่รอดหรอก
ไปเชอรี่วิ่งวิ่งวิ่ง
แกจะต้องเสียใจสุดๆแน่
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไปให้พ้น
เออ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
หนังเด็กโง่ดันมาทางตัน
ต้องซ่อนต้องซ่อนต้องซ่อน
ตันเหรอ ไม่ตันมั้ง จุกอย่างเดียว
มันจบแล้วล่ะ ฉันล็อกประตูแล้ว แกอยู่ที่ไหน ออกมานะ ฉันรู้นะว่าแกอยู่ในนี้ ยิ่งแกปล่อยฉันหานานเท่าไหร่แกจะต้องโดนหนักเท่านั้น
พระเจ้าโอ้ยพระเจ้า
เด็กเวรนั่นจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ ให้ตายสิ อีเด็กเวร
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว ได้โปรด
ฉันให้โอกาสแกครั้งสุดท้ายนะแกออกมา เดี๋ยวนี้
ไม่เจอหรอก หลบดี
เวรเอ้ยโคตรแสบเลย
ไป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 วิ่งเลยวิ่งเลยเชอรี่วิ่งเลย
กุญแจฉันหายไปไหน เจอตัวแล้ว
ไปละจ้า ไปละจ้าไปละจ้า
เร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้า
ฉันมาแล้วเชอรี่
เหาะมาเลย
มานี่เลยนักเด็กตัวนี้ เกม มัน จบแล้ว
ไม่
แกมีปัญหาแล้วล่ะ
ปล่อยหนูนะ ไม่ หยุดเถอะ
ดีใจที่ได้คุยกันอีกครั้งนะแคลร์ เรายังไม่เสร็จธุระกันนะ
แกพูดเรื่องอะไร
เลิกทำให้ฉันเสียเวลาสักที เอาสร้อยแม่ฉันหรือจะให้เชอรี่ตาย
สร้อยงั้นเหรอแกจะเอามันไปทำไม
แกอยากให้นางเด็กนี่ตายใช่ไหม
ได้ แกอยู่ที่ไหน
สถานรับเลี้ยงเด็ก
สถานรับเลี้ยงเด็ก มันอยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆนี่แหละแกหาไม่ยากหรอก
เชอรี่สบายดีไหม
แค่ตอนนี้
สาบานเลยไอ้สารเลวถ้าแกทำร้ายเธอ เล่นกันแบบนี้เลยนะ เว้ยเลย
วัดลานจอดรถ
แกรออยู่นั่นแหละไอ้ชั่ว
ไอแลนด์มันก็เดินวุ่นเลยให้ตายดิ ทางไหนเนี่ยอันนี้
แกอีกแล้วงั้นเหรอ
มาแล้วลูกพี่กูมาแล้วโอ้ my goodness ไปละจ้าไปละจ้า โอ้โห มันตามสุดล่าฟ้าเขียว โอ้ย ตามมาเลยจ้าตามมาเลย เราไม่ได้เรียก
ดูเหมือนจะเป็นทางเดียวที่ไปได้นะ
โอ้โหหมา ทำมาจากอะไรในหัวมึงเนี่ย
ไอ้พวกทุเรศเอ้ย ให้ตายสิวะ โอ้ไม่ บ้า
ไปไหนวะ
โอ้สวยแล้ว
ดีชิบหายเลยหมาพวกนี้ เฮ้ยมันตายจริงวะเนี่ย
เอาจริงดิ
ดีนะพกปืนกลมาด้วย ไม่มีของให้เก็บ
ทำได้ ทุเรศบ้าเอ้ย
โอเค อะไรวะแดดิ้นแดดิ้น ที่มันโดดข้ามมาเลย
นั่นต้องเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กแน่ๆ
ไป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  ไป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  โอ้ไล่ตูดไปเลย
อดทนไว้นะเชอรี่
สามนัดถ้วน เฮ้ยมีรอยเล็บ
หวัดดี ฉันมีสร้อยคอมานะ เชอรี่ เชอรี่หนูอยู่นี่ไหม
เฮ้ย
เป็นเพราะแก
อะไรกันเนี่ย
มาช้าเกินไป
เกิดอะไรขึ้น โอ้พระเจ้า ปล่อยฉันนะ
ไอ้เววิลเลียม
พระเจ้า พระเจ้าช่วย
โอ้เละ ไปลุยต่อ
เชอรี่หนูอยู่ที่ไหน
แคลร์
เชอรี่พี่กำลังไปหานะ ไปไปไป
ไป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 
แคลร์มันอยู่ข้างหลังพี่
อย่าหยุดนะ
เร็วเข้า
ตามกูจังเลย
เร็วเข้า เชอรี่เร็วเข้า เร็วสิ
พ่อเหรอ
ว่าอะไรนะ โอ้พระเจ้า
แคลร์พี่เป็นอะไรไหม ได้ยินหนูไหมแคลร์ แคลร์พี่ต้องตื่นนะเขากำลังมาทางเราแล้ว ตื่น ตื่นสิ
ตื่น ตื่นสิ ลืมตาไว้ นิ่งๆนะ ไม่ได้ติดเชื้อ
นี่มัน เชอรี่ เชอรี่อยู่ไหน
เชอรี่ เชอรี่สบายดี
คุณรู้จักเชอรี่งั้นเหรอ
การแสดงออกด้านพละกำลังน่าทึ่งมาก
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ต้องประเมินสถานการณ์
คุณเป็นใคร ฉันแคลร์
ไม่ทันได้คิดเรื่องนี้เลย
ขอโทษทีนะ เธออยู่ที่ไหน ฮัลโหล
ว่าไง
เธออยู่
โอ้แอนเนต บอกหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับวิลเลียม
ฉันไม่รู้ใครกันถามถึงใคร
ก็สัตว์ประหลาดที่ทำเรื่องพวกนี้นะสิ
อะไรนะ คุณช่วยฉันตามหาเชอรี่ได้ไหม
ดูเหมือนจะพัฒนาการเร็วกว่าที่คิดไว้
คุณจะไปไหนเนี่ย
ฟังนะ ฉันไม่มีเวลามาเล่นเกมตอบคำถาม ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม
ฉันต้องตามหาเชอรี่
ฉันไม่ต้องมากังวลเรื่องลูกสาวฉันหรอก
เชอรี่เป็นลูกสาวเธอเหรอเนี่ย เชอรี่ไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ โอเคครับผม สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ